ขึ้นไปเที่ยวร้านกาแฟกันค่ะ เราอยู่ที่ วัดป่า วชิรบรรพต จะอยู่ในเขตของหนองลีหนองข้างคอก ชลบุรีค่ะ ที่เห็นข้างหน้าตรงนั้นเป็น โรงอาหารค่ะ
ไปนิพพาน
ไปนิพพาน
ผมไม่ใช่พี่เอ๊เอาไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะไหนบอกจะไปนิพพาน
อยู่นรกดีกว่า นี่จะไปนรก
ไปนิพพาน
วันนี้พี่เอ๊มาไงให้เลยไปรับเราจะจ้างมันวันเท่าไหร่จ้างมันวันเท่าไหร่
สั่งเครื่องดื่มกันนะคะ จะเป็นที่นั่ง